มานั่งดูพี่กือกันเนี่ย <laughs> สุดท้ายละบอร์ดสุดท้าย
มึงเตรียมตัวโดน
ไหนไหนไหน เมื่อกี้อย่างหนัก <laughs> ยังมี
โอ้ยยังมีอีกเหรอ ไอ้สัตว์ไอ้ขยันแท้วะ
ใส่อุดิตเหมือนผมได้ป่ะ
โอ้ยเหี้ย กูตีด้วยโอ้โห
เออ
พ่อมึงสอนไอ้เหี้ยโอ้โหโคตรแรงเลย เฮ้ย กูเจ็บนะเนี่ย
ยุ
ยูยูพี่ต้องยูยูพี่
เอาเนี่ย เอาบุกทะลวงบุกทะลวงบุกทะลวง
ยัง
ไม่
เดี๋ยวมึงใจเย็น
บุกทะลวงไปเลยพี่ลงไปตีคืนบ้าง
ไอ้นี่เหี้ยอะไรเนี่ย
เออพี่
ใช่ไ
ไม่มีอะไรเลยพี่อย่าใช้เลย
เดี๋
อด้านซ้ายใบที่สองอ่ะอันนี้แหละลงเลย
ยว เดี๋ยวกูจัดการเอง
ลงเลยลงเลย
มันต้องลงอยู่แล้วกูบุกทะลวงนะมึง จะไปกับกูได้ไหมไอ้เวรไอ้
ไอ้ <laughs> พี่คือแม่หัวพี่คือแม่หัวร้อน
เหลืออีกเก้าเดี๋ยวกูได้ลูกไฟก่อนมาอีก
พลังฮีโร่ของเขา
ไอ้สัตว์เลย
แข็งแกร่งเกินไป
เหี้ยอะไรเนี่ย
ชนะแล้วนะพี่กือ
เออชนะแล้วพี่
เดี๋ยว
ชนะ
เอา
โอ้โห
เหี้ย อ้วกแทบแตก ไอ้จัดเลย เดี๋ยวมึงรู้เลยนี่เหี้ยอะไรมึงเป็นใคร มีเลือดหกใช่ไหมมีฝั่ง
ใช้กายุกิจั่วไพ่
เดี๋ยว
พี่คือต้องเอาป้องกันลงก่อนนะแล้วค่อยเอาตัว damage ลงอ่ะ
แม่งเอาขวดเดี๋ยวกูจัดการเอง
งั้นมันโดนตีแตกก่อนพอดีอ่ะ
เออพี่ต้องเอา
ใจเย็น
แต่ไงพี่ก็ต้อง
มึงใจเย็นมึงใจเย็นพี่ทำได้ไม่ต้องห่วงหรอก
พี่ก็กำลังลนกับไพ่บนมืออยู่
ไม่ได้ล้น
กำลังมัน
อืม
เหลืออะไรเหลือ5 3กับ5ค่ามินเนี่ยน โจมตี5ไม่ได้เว้ย
ลงไปโดนตีพอดีน่ะ
โดนไปเออต้องเอานี้กันไว้ก่อนพี่
โดนตีแตก
อู้ยเสียดายเออ
ฮะ โอ้ยมึงจะเรียกของเหี้ยอะไรนะวะ
ก็ที่จริงผมไม่แนะนำใช่เพราะมันจะใช้อีกรอบหนึ่งผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราเคลียร์รอบเดียวไง
ฮะ เออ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 
เดี๋ยวนะ
เออ
พวกมึงไม่มี เอ๊ะ เดี๋ยวนะ
ตี เอาละพี่พลังของการยูกิ
คือเมื่อกี้
เดี๋ยว
พลัง
ไม่มียุยุเลยไม่ใช่เหรอ
ใช่พี่ก็ตีฟรีไป เออ แล้วพี่ก็จั่วการ์ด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 
จั่วการ์ดจั่วการ์ดจั่ว
เดี๋ยว ต้องจั่วอยู่แล้วแหละ
พลังแห่งพายุกิขอให้เป็นเฟรม
จั่ว
ชอบสิ่งประดิษฐ์ของข้าไหมล่ะ
เป็นเฟรม เฟรมไม่เฟรมเอากระทืบเลยพี่
ล้างได้อยู่เฮ้ยแต่ตัวเองตายนะ
เดี๋ยว
ไม่ตายไม่โดนไม่โดนฝั่งเราไม่โดนศัตรูทั้งหมด
อ๋อ
ศัตรูทั้งหมดแล้วเลือดมันเหลือหนึ่งทุกตัวลากก่อย
อ๋อ
เตรียมตัวเจอได้โอ้ยสัตว์
อืม ขาดเหลือหนึ่ง เหลือเอาเหลือสอง
ไม่มีไม่เชื่อ
ว่าไงว่าไงเย็บ
มามึงเรียกมามึงเรียกมามึงมาตีตัวใหญ่กูนี่กูจะเหลือเยอะ ไงเวรไอ้เหี้ยเลยเนี่ย
ไม่แต่
ชนะแล้วพี่กือ
โอ้
พี่ตีก็ชนะพี่
เฮ้ย
พี่ตีพี่กือตีก็ชนะแล้วน่ะ
เออพี่ก็ตีก็ชนะแล้วพี่
ก็เข้าใจอยู่แต่เรียกทำหาเชี่ยอะไรมาเยอะแยะเนี่ย
โอ้โหเอางี้เลยจบเลยพี่
ผมปิด
ลาก่อยไอ้เบือกเอ้ย บายบาย
สะพานลากผีพิจาให้
โอ้คุย
พี่ต่อมันหน่อยพี่กือต่อมันหน่อยแบบว่าไม่ตีมันอย่างเงี้ย
อะไรวะเนี่ย
จบแล้ว
รางวัล สร้าง3 แต้มโดย
ใช่
อยากดูพี่กือจับไพ่ว่ะ
ทั้งหมด